ส,สวัสดีทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ค้ากำปั้นกันนะคะไม่เจอกันนานเลยนานจิงโอเคก็อันดับแรกวันนี้เราต้องขอบคุณสถานที่ถ่ายทําของเรานะคะเราอยู่กันที่คาเฟ่รับปมืออำเภอรับแลยจังหวัดตรังลาดิที่เอื้อเพื้อสถานที่ของเราโชว์น้ำ <laughs> วันนี้เราก็นัดพี่เตยม,มาจะให้รีแอคซีรีส์เรื่องใหม่ที่ออกมาทาง Netflix ชื่ที่เรื่องว่า Hurt Like Hell เจ็ดเตียนตายอ่าใช่ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่เขาบอกว่าตีแผล <c oughs> ด้านมือ <c oughs> ของการมวยใ <c oughs> ่แต่พี่ยังไม่ได้ดู <c oughs> เราก็แบบอยากให้นักมวยตัวจริงมาแบบรียอว่าตรงไหนมันสมจริงมาจากประสบการณ์ตรงของนักมวยนั่นแหละที่แบบเคยเจอมาว่าแบบฉากไหนเราทำได้ดีเลย เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้ก็ดีนะรีวิวอืมรีวิวก็แบบออกมาดีเลยทั้ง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 ,งนักมวยเองที่ออกมาพูดเห็นในตามโซเชียล,ลยอะไรพวกนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะคลิปนี้มีสปอยสปอยจริง <c oughs> เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากเจอสปอยก็อาจจะต้องพพสคลิปนี้ก่อนแล้วก็ไปดูซีรีส์แล้วก็กลับมาดูร <c oughs> ีแอคของเราพร้อมไหมพร้อมโอเคเราไปดูกันเลยเริ่มที EP หตอนแรก 98%้าเสอเนต่เ <ừ m. S 2> สียงมวยใช่จริงเพราะว่าวงการอะไรเนี่ยเขาจะมองว่าเป็นวงการมาเฟียเป็นวงการนักเองชิ้อันนี้คือแบบเห็นแล้วก็นนแบบ,บว่าอย่าว,ว่าแต่ว่า ไปหลายเรื่องไปแบบกลางๆเรื่องเลยที่หดหูอันนี้คือก็ดูแล้วแบบรู้รู้แบบออหนีแล้วอะคือไม่รู้ดินี่คือเปิดมาแค่อีพีแรกน,นะแบบอย่างเงี้ยเออสิบว่าเป็นนะคือแบบเขาทำรู้สึกว่าเมืเ่อให้บมานี้เดียวเขารู้ว่าเขาทำงันบ้านมาดีเนาะทาหนังเรื่องเนี้ยใช่ใช่คือแบบเขาขนาดแบบเราไม่ได้เป็นแบบว่าคนที่อยู่ในวงการมวยมานานนะแต่ว่าเท่าที่ไปตามดูมวยมาทําพวกมวยบูทอนเลยอะไรเงี้ยฉากนี้ก็ถือว่าแบบ ป๊ะเป๊ะเลยก็คือแบบไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่อะเป็นอย่างนี้โดนด่าแบบนี้เลยอือนั่นแหละนั่นคือเซียนมวยเหรอใช่ใช่เหมือนแบบเป็นพระเอกเป็นเซียนมวยอมแล้วก็ต่อยดีก็เหมือนคู่ทอนที่เราเห็นอะต่อยดีแล้วก็ให้เง,นง,นงินเงี้ยเป็นกําลังใจพอเซียนมวยชนะเงนะเขาก็จะแบ่งเขาได้เยอะอารมณ์แบบได้เยอะเขาก็ให้แบบว่าส่วนแบ่งที่เขาได้มา จากกับสนามได้งวยก็ถือว่าเป็นกำลังใจได้เป็นแรงก้าวต่อให้เล่งก้าวต่อฝังอืนเครับคู่นี้ถเป็นหคนตัวเด็ดเทไปทางเทกันเลยแต่กังหยางสองร่างกายกังหยางอันนี้เคยเห็นเคยเห็นเยอะแต่แต่แต่ไม่แต่ไม่เคยดูเคยเห็นเคยเห็นเยอะแล้วก็แบบมีข้อคู่มวยเนาะว่าใครดีว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบใครแบบมันก็จะมีแบบว่าคือนอกจากเซียนมวยที่อยู่ข้างสนามมวยอ่ะมันก็จะยังมีคนที่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเล่น มวยตัวเออดูแข่งท่าสดแล้วก็จะแบบคุยด้ืเอออยู่ฟังผมเะนนู่นนี่นี่เขาก็จะมีพอคอยกฟังว่าแบบคนคู่ไหนน่าเล่นอะไรยังไงใรวิธีมวยลักสิตพี่เคยไปวิธีมวยลักสิตอ่ะนี่อ่ะเชนไวจะเป็นทรงนี้แบบนี้เลย เซียนวยเป็นทรงนี้จริงๆคือก็จะมีจะมีกระเป๋าหนึ่งใบใหญ่ๆเลยอ่ะใสตังค์น่าจะใส่ตังค์แต่ก็จะมีสักกระเป๋าแบบกระเป๋าสะพายทรงเนี้ยที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมอ่ะสี่เหลี่ยมยาวๆเลยสะพายแล้วก็เสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตขายาวให้แบบดูมีภูมิฐานอะไรเงี้ยบางทีก็เสื้อโปโลแต่มองออกเลยเนาะเป็นเซียนวยใช่ทุกคนจะแต่งตัวคล้ายๆกันหมดเลยครูทอนก็จะมีเก้าอี้บันได้มันไดแล้วก็จะมีอันนี้ใบใบคู่มวยใบตะการนี่ไง เียแบบอันนี้แหละคือเป็นที่มาของคขาว่าเสียนมวยอยากรู้อยู่พอดีเลยนะคำว่าเสียนมวยทำไมถึงเรียว่าเสียนใช่พอดีเลยก็ในซีรีส์นี้มีคําตอบที่งจริงเสียนมวยก็คือคนที่เล่นมวยอะไรเล่นกันพลัดเป็นคนที่ว่าไม่มีชื่อเสียงแต่เราเล่นไม้แรงๆเนี่ยเขาก็เรียกว่าเสียนใหญ่ฉะนั้นตัวปรากฏว่าคนที่จะไปไปต่อรองกาแฟเนี่ยโดยมากไม่ค่อยกล้าไปเหยียบหรอกสมิงข่าวซีรีส์เรื่องนี้เอาว่ามันเหมือนแบบ ยังไม่ครอบคุมตรงที่มันเป็นเวทีมวยที่ในกรุงเทพอะที่แบบมึงบอกว่าที่เขาแบบไปเล่นกันริมสนามข้างสนามมันยังไม่พูดถึงในในภูทรว่าเป็นยังไงใช่แต่ก็น่าจะคล้ายๆกันแต่ว่าไม่ไม่มั่นใจว่าในภูทรมันแบบมีเซียนใหญ่เซียนเล็กอะไรกันหรือเปล่าอันนี้แบบคือเราไม่ได้เล่นมวยใไ่เราไม่ได้อยู่ในตรงนั้นเราก็ไม่มั่นใจใช่ต่อนมวยใหม่นะอาจจะโดนล้อมกินเลยซือมึงไ้เมื่อล้อมกินนี่มันก็เหมือนว่า เคยได้ยินกันอะเขามาล้องกินแต่แต่ก็ไม่เข้าใจเพราะเราไม่ใช่คนเล่นหวยใช่หรือเปาเมื่อกี้เซียนใหญ่บอกว่าให้ไปบอกฝั่งแดงก็คยนน่าจะครคล้ายผู้ทอนนะระหว่างการชกอะเซียนใหญ่ที่เราเห็นในฉากเมื่อกี้เขาจะบอกให้ลุงน้องแบบว่าไปบอกไอ้แดงบอกฝั่งแดงว่าอาจีนให้สองหมื่นคือมันเป็นการแบบเขาเรียกไงมันเหมือนน่าจะดันราคาด้วยปะแล้วก็คือที่เขาบอกกางยกอะมันเหมือนแบบให้แบบ ให้ฝั่งแรงแบบเฮ้ยกูอาจฉีดมึงนะให้มึงแบบทึบๆขึ้นมามีาแรงกระตุ้นขึ้นมาอ,อ,มอาจจะแบบาอาจจะแบบเล่นเขาไว้ประมาณนั้นพี่ก็วาา้นนะพี่เคยเห็นครั้งล่าสุดที่ทพี่ไปดูมวยมาก็งานสระบุรนี่แหละมันก็ยกยกสี่ยกห้าแล้วมั้งเขาอาฉีดน้ำเงินหนึ่งหมื่นอะไรเนี้ยมัน แต่ในความที่แบบว่าไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้เขาแบบไม่ใช่คนเล่นมวยหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแต่แต่ในที่ที่ดูอะก็คือถ้าเขาอาชีพฝั่งน้ําเงินปุ๊บมันเหมือนมุมน้ําเงินแพ้นึกว่าแบบเหมือนเขาดูตัวว่าอีที่จะเล่นเนี่ยจะแพ้ละเขาเลยอาชีพอาชีพให้แบบมีแรงทําขึ้นมาเงินมันเยอะขึ้นแล้วนะมึงต้องแบบดันเองให้ชนะนะอะไรอย่างงี้อารมณ์นั้นอะพอเขาอาชีพปุ๊บน้ำเงินก็จะรีบทำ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 เพื่อที่จะชนะนึกว่ อันนี้ความความความรู้สึกนะแต่ว่าไม่รู้มันถูกหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่าอ๋อถ้าเกิดไม่พอให้แล้วักดาบาเขาเนั่นชักได้เมื่อีก็ยิงกันขึ้นมาอยรันดดยมาจะเลี้ยงกำปั้นหนึ่งหมื่นผมแดงนะห้าหมื่นโอเคนะห้าหมื่นก็มีย้ําผมแดงนะแดงนะห้าหมื่นเห็นไหมเคยเห็นอันนี้เคยเห็นเคยเห็นเมื่อีชูนิ้วแบบอยู่ข้างเวทีอะไรอะไรยูเลิฟยูไม่ใช่ คยเห็นแต่ไม่เคยเข้าใจเลยไม่แล้วไม่ศึกษาด้วยเพราะว่าเราไม่ที่จะไปตรงนั้นจริงๆตรงั้นไงแต่อังจริงตั้งแต่ดูมวยภูทรมาเห็นเลยตั้งแต่วันแรกถามพี่เตยเลยทําไมเขาต้องเอาเก้าอี้เอาบันไดมานั่งเนี่ยถ้าใครอยากเห็นฟุตเทจจริงๆเลยนะกดติดตามเอาไว้รอดูคลิปต่อไปเดี๋ยวมีให้ดูแน่นอนแล้ว เขาก็จะมีจัดเป็นโซนเขาเลยเนาะโซนเซียนโซนคนดูห้ามบังตรงนี้กมีเนี่ยไปตรงเซียนมวยเนี่ยคือไม่ได้ดูมวยจริงได้ดูแต่นิ้วแบบชูนิ้วไม่เียงเสียงดังกันลืมลํานักมวยยังดูสวจริงเ่าเลยเออไม่ค่อยสวจริงไม่อันนี้อาจจะแบบยกแรกๆไงแต่พอดูไปเรื่อยๆพอถึงแบบยกสายกสี่ก็ต่อยกันเหมือนเดิมจริงนี่เออไม่เล่งไม่แบบแต่ก็อย่างว่ามันหนังมันเป็นหนักมันมันไม่โฟล์มันไม่โฟล์ เสียงเชียร์มันจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทําให้กระแสการชกเนี่ยดุเดือดขึ้นแ้งมวยเนี่ยใจขึ้นใจขึ้นจะมาใจใจคุ้นการชกคนนะแล้วแต่มุมแดงนี่คือหุ่นได้เลยนะโดยการนะมือนนักมวยเลยนะหุ่นน้าเงินก็ได้อยู่รุนแรงเนาะซึ่งมันก็เป็นอย่างจริงจังอ่ะที่เขาพูดเบางอย่างยกหนึ่งดูเชิงลองเชิงอะไรใช่ไหมแล้วมาทำกันจริงๆก็คือแบบไฟยกสามยกสี่ เคยเห็นครั้งหนึ่งว่าที่ที่ในโพสต์ว่าอะไรนะของมวยต่างประเทศอ่ะเขาบอกว่าทาไมมวยไทยดูแค่แค่นี้ใช่ไหมในของต่างประเทศเขาจะบอกว่ามวยไทยอ่ะคือถ้าเป็นมวยไทยที่แบบ t r a d i t i o เลยอ่ะมวยไทยจริงๆอ่ะมันจะ่ตยกันห้ายกแต่ยกที่ห้าไม่เตะเดินเดินเดินนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันเป็นความสงสัยของชาวต่างชาติเหมือนกันใช่เขาก็จะไม่เข้าใจว่าแบบทําไมนั่นแหละมันดูนิดเดียวมันก็มันก็รู้แล้วป่ะแบบเอาแค่เอาแค่พอได้ผลแล้วอ่ะ ตารนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งอีกยู่ดีอะที่มันเป็นอันนี้อย่างนี้เขาบอกอะไรเพราะแบบเขาต่อรองราคาอะไรกันแบบรู้ราคาแล้วไงไล้คิดคิดแล้วว่ารอผลแล้วอะรอแค่ผลนะว่าใครจะแพ้จะชนะ บางทีโคชนะคือก็รู้รู้ตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะก็เลยไม่จําเป็นที่จะต้องดูต่อว่าแบบว่าทำไมต้องต่อยไปถึงห้ายกก็เนี่ยชาวต่างชาติก็บอกเหมือนกันนะเขาก็เปิดให้คอมเมนต์ใช่ป่ะก็จะมีคนบอกว่าแบบว่าเนี่ยเป็นเพราะการพนันมันก็ทําให้ดูมวยไม่สนุกมันไม่สนุกในในยกเออแต่บางคนก็บอกว่ามันก็ได้ขินอายดีนะอะไรประมาณนี้มันก็แล้วแต่ความคิดองใช่ พูดถึงมันก็ตีแผ่วงการมวยจริงๆเพรางพูดถึงในเรื่องวงการเมือไทยมันก็พูดถึงเยอะไม่ได้เนาะเรื่องการมานอนเพราะว่าอย่างที่ในหนังบอกจริงๆอะมันเป็นเส้นเลือดใหญ่ของมวยไทยอยู่ตอนนี้ก็เสียวหัวอยู่เหมือนกันตอนนี้ดูแค่มารีแอคเฉยๆนะคะมันเสียเนาะก็แบบพานไปหมดอะไรเงี้ยก็เข้าใจนะแต่ว่าก็แอบวดหัวใจไปด้วยตอนนั้นเลย ไม่น่ากลัววะเอ,อ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะอ,อแล้วมันก็มีจริงๆอ่ะมันมีจริงๆเคยได้ยินข่าวมาเหมือนกันที่แบบว่าเล่นมวยแล้วแบบว่าอะไรสักอย่างนี่แหละเคยได้ยินข่าวานะแล้วก็ยิงกันข้างหน้าวิธีมวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยมันแล้วยิงคนะหนังมาทำฉากแบบนี้ช็อกนะช็อกดิให้แบบ นี่ทําไงอะแล้วแบบก็แบบว่าทําอะไรไม่ได้นึกออกวะมันทําอะไรไม่ได้อะ่ะก็มันเก่งที่ว่ามันเป็นชื่อระดัอของค์การอะอใช่ไหม αι? ดูแบบมือเย็นไปหมดแล้วนะจาก,กาแบบไม่รู้มันพูดไม่ออกอะก็คือแบบเราต่อ,อย่างเดียวอะเราไม่ได้แบบว่าอยู่ในองค์การที่เขาเล่นมวยอะไรเงี้ยก็คือเล่นมวยไม่เป็นเลยนะแล้วก็ดูไม่เป็นด้วยว่าเขาเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเห็นแบบนี้น อย่างเงี้ยหนังมันไม่ได้แบบว่าทําลายชื่อเสียงนะจริงๆแต่มันเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริงที่เขาเอามาพูดแบบน่ากลัวมากซึ่งคนที่ทําเนี่ยทํากันบ้านไดดีมากๆเลยนะที่มาทาเนี่ยพูดถึงอันนี้อันนี้ดูอีพีแรกนะอีพีแรกคือแบบทําได้ดีมากเลยนะเออที่เขาเคยเห็นก็มีแค่วันนั้นนะที่นักมวยมันจะต่อยกันแค่นั้นเลยที่แบบคนแพ้ชนะคัน ใช่ไหมที่เขามีเดิมพันอะไรสักอย่างแล้วก็แต่ยังไม่เคยเจอหนักขนาดนี้แต่เคอเห็นมันนี้ดีแล้วที่ไม่เจออยาให้มีอีกเลยขอร้องแบบว่ามันน่ากลัวจริงจริงน่ากลัวจริงอะน่ากลัวมากคือแบบให้คนทำค่ะคนที่ดีเพลสุดยอดมากคือมันดีจนแบบพูดอะไรไม่ออกแล้วมันดีจนแบบใจสั่นกลัว ม,มันดีจริงนี่เป็นคนที่ไม่ดูหนังไทยเลยอมไม่ดูหนังไทยเลยไม่ดูเลยจริงๆค่ะไม่ได้แบบดราม่าเลยหนังไทยนะแต่ว่าไม่ดูก็เลยมาเปิดใจดูเพราะว่ามันตรงกับเออส้นสายอาชีพตัวเองือแบบดยด่าก yeah. เยี่ยมนุกมดแล้วมีลูกลก่อนลูกยังไม่ได้เห็นหน้าพ่อเลยแล้วเดสสมอลล่ไปแล้ว ฉันคนหูมากค่ะโอเคก็คลิปนี้แล้วก็เรียกไปแล้วสำหรับอีพีหนึ่งอีพีแรกฉันก็คนหูแล้วจ้าอืมโอ้คนหัวป่วยแล้วคนไปต่อไหมต่อโอเคเราต้องต่อค่ะก็คลิปหน้ามาดูกันว่าจะเครียดขนาดไหนก็ใช่ก็ถึงขั้นแบบถอดวันกันแล้วอะมันเป็นอะไรที่แบบว่าคนหูใจจริงๆอะ คนหูจร,จริงๆเลยอ่ะก็ถือว่าปัญหาทั้งหมดก็นั่นแหละจะเรียกว่าปัญหาไหมไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแต่ในหนังนะในหนังพูดถึงแต่ในหนังมันก็มันก็เป็นปัญหาที่มันมีคนตายนั่นเนอืม,มันแบบว่าเป็นการใหญ่ที่ว่าต้องมีการฆ่ากันยิงกันอ,อะไรแบบเนี้ยก็อีีแรกมาก็ดาร์กแล้วาแล้วคือแบบมันเป็นเรื่องจริงอ่ะมันมันดาร์กตรงที่มีคนตายแล้วสุดหดหูไปอีก มีครอบครัวมีลูกลูกกำลังจะเกิดอย่างเงี้ยซึ่งชีวิตใครบางคนก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้อาจจะมีแต่เราไม่รู้ไงก็ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนี้จนจบนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ep 2คลิปหน้าก็ต้องขอบคุณทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้าชอบคลิปนี้โอเคเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย